กราบสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ <coughs> ฮานอยประจำวันที่ 7 นะครับ ในชุดที่ 1นะครับจะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเป็น 9 และ 0 นะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับ แล้วก็ ในชุดที่ 2นี่ก็จะเป็น ฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะมี 5 กับ 2 นะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นให้นะครับ เรามาดูผลของวันนี้นะครับ ฮานอยมัดรวมผลของวันนี้นะครับก็จะเด่น7กับ8นะครับ ปรากฏว่า75นะครับก็เข้านะครับเข้า57นะครับ ก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า แล้วตรงตัวนี้ด้วยนะครับ57ก็ถือว่าเข้านะครับวันนี้เข้าตัวเน้นนะครับอันนี้ผมก็เน้นนะครับผมเน้น <coughs> เมื่อวานผมเน้น75นะครับ78 79นะครับ85นะครับ88แล้วก็89นะครับก็เข้าในตัวที่ผมเน้นให้นะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวก็จะเป็น77นะครับ77นี่มาเฉพาะกิจนะครับ ก็มาเข้าตัวเด่นของตัวที่บอกตัวเน้นนะครับตัวเน้นของ ฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็เมื่อวานผมเน้น54 56 57นะครับ74 76แล้วก็77 77ก็มาเข้าตัวนี้ตัวเน้นนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็เข้ามาเข้า VIP นะครับ89นะครับตัวนี้นะครับ ก็อยู่ในฮานอยรวมมัดรวมนะครับ ก็เสียดายนะครับขาดแค่ปกตินะครับถ้าปกติเข้าอีกสักหนึ่งตัวนี้ก็จะแตะอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เข้ามา3ที่เลยนะครับก็ คงมีคนจะได้เฮนะครับของเมื่อวานนี้ก็วันที่5นี่ก็คือหลุดลอยเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขเดิมๆนะครับที่เข้าเมื่อวานก็75นะครับที่ผมเน้นก็มี75 78 79นะครับ ก็มาออกหลัก7นี่ก็เยอะนะครับ วันนี้ก็ออกเยอะนะครับ ผมไม่คงไม่ออกเมื่อวานนะครับก็เสียดายนะครับแต่วันนี้ก็ น่าจะได้เฮกันทุกคนนะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น9กับ0นะครับ ในตัวเด่น9เนี่ยผมก็จะเน้น98นะครับ91และ92นะครับ ส่วนเด่น0ผมก็จะเน้น08 0 01และก็02นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น5กับ2นะครับ ตัวที่ผมจะให้สำหรับ5ก็จะเป็น52นะครับ54และก็55นะครับ ส่วน2ก็จะเป็น22นะครับ24และก็25นะครับ ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ